ชั้น Hello student Kindergarten three Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยกลับมาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนให้นักเรียนเนี่ยสามารถรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษและออกเสียงได้อย่างถูกต้องนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเนี่ยเราเนี่ยทบทวนบทเรียนของครั้งที่แล้วและจะเริ่มบทเรียนของวันนี้กันเลยนะคะนักเรียน Let's start to review about the last time and today I will talk to you about words. ก่อนอื่นนะคะนักเรียนมาทบทวนบทเรียนของครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะนักเรียน บทเรียนของครั้งที่แล้วนะคะ เราเนี่ยเรียนกันไปเกี่ยวกับการแบ่งปันและห้องเรียนของพวกเรานะคะ ซึ่งมีคำศัพท์คำว่า share และ our classroom. Share การแบ่งปัน our classroom ห้องเรียนของพวกเรา และวันนี้เนี่ยเรามาดูบทเรียนของวันนี้กันเลยนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราเนี่ยจะเรียนคำศัพท์คำว่า เดิน และการนำกลับมาใช้ใหม่ ไปดูกันเลยค่ะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษของวันนี้เนี่ยจะเป็นคำว่าอะไรนะคะนักเรียน และบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนอยู่ในหนังสือหน้าที่ สามสิบเอ็ด และหน้าที่ สามสิบสอง นะคะนักเรียน ในหนังสือเล่มนี้นะคะที่ครูขึ้นให้นักเรียนดูนะคะ หน้าที่ สามสิบเอ็ด และหน้าที่ สามสิบสอง ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ และดูไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ในหนังสือในหนังสือหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะคำว่า walk walk แปลว่า เดินนะคะนักเรียน walk W A L K walk เดิน และคำต่อไปค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสอง ค่ะนักเรียน reuse reuse R E U S E reuse นำกลับมาใช้ใหม่ reuse แปลว่าการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะนักเรียน และ การบ้านของเราในวันนี้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ สามสิบเอ็ด และหน้าที่ สามสิบสอง นะคะนักเรียน ในหนังสือหน้าที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยให้นักเรียนเขียนตามรอยประคำว่า walk ที่แปลว่าเดินนะคะนักเรียน และให้เขียนสะกดคำว่า walk นะคะนักเรียนพร้อมด้วย กาถูกหน้ารูปภาพที่เป็นรูปของการเดินนะคะนักเรียน และพร้อมทั้งระบายสีด้วยนะคะ และหน้าที่ สามสิบสอง นะคะนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยเขียนตามรอยประคำว่า reuse และ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำศัพท์คำว่า reuse ด้วยตัวเองนะคะนักเรียน และ พร้อมทั้งระบายสีด้วยนะคะ และถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะนักเรียน Goodbye students, see you next time.